สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นอ้อรัตนานะคะ ตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่ที่บ้านกกอกนะคะ ทุกคนและตรงที่ต้นอ้อยืนอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นหน้าร้านกาแฟพี่กินะคะ ทุกคนซึ่งต้นอ้อมาเห็นแล้วโอ้โหพี่กิทำร้านใหม่สวยหรูหราดูแพงและที่สำคัญไปกว่านั้นรสชาติกาแฟดีมากๆเลยนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวต้นอ้อจะพาทุกคนนะคะ ไปสั่งเครื่องดื่มร้านพี่กิแต่ก่อนอื่นขออนุญาตปิดแมสก่อนนะคะ ตามต้นอ้อมาเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเป็นบรรยากาศร้านกาแฟที่พี่กีตกแต่งใหม่นะคะ สวยงามร่มรื่น บรรยากาศน่านั่งมากๆมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มีพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะมา ใช้บริการร้านกาแฟพี่กินะคะ หรือว่ากาแฟกกอกนะคะทุกคน โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้นอ้อพาไปสั่งเครื่องดื่มเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่หนูนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่าน
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้โหพี่พีออสทำอะไร
อะไรเนี่ย
พี่พีออสเล่นอะไรอ่ะ เล่นอะไร
สามสอดสามขอดสอดแจ้งครับ
สามขวดสวัสดี
สามขอด
โอ้
สอดแจ้ง
โหบรรยากาศน่านั่งมากเลยนะคะ นี่อยู่ตรงข้ามบ้านลุงเลยนะทุกคน ดูสิ
นั่งสบายเลยนะคะ
บรรยากาศ
FC ท่านไหนนะคะอยากสั่งกาแฟนะคะ
คักหลาย
อยากสั่งกาแฟ
นี่อยู่ข้างบ้านลุงก็จะเป็น
เลยนะคะ
องค์ปู่นะคะ
channel กดติดตามกดไลค์
อ่ะเดี๋ยวต้นอ้อพาทุกคนไปสั่ง
9และ
เครื่องดื่มเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิวคนสวย
เย็น
วันนี้มีอันนั้นไหมคะ
add ไลน์ก็ได้นะคะ
มีเฉาก๊วยไหมคะ
มีค่ะ
เอาเฉาก๊วยนมสด1แก้วค่ะ นี่ทุกคนบรรยากาศที่ร้านกาแฟกกอกนะสุดยอดไปเลยอ่ะ น่านั่งมากเลย
นกคู่ฮะ
น่ารักมากขอบอก
เรื่องอะไรนะ
อืม
นมเย็นหนึ่งกาแฟสอง
สวัสดีค่ะแม่ฮันนี่สีกกอกสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ ฝากด้วยนะคะฮันนี่สีกกอกนะคะ
<laughs> ค่ะ อากาศร้อนๆนะคะโอ้โห
อากาศร้อนมาก
อันนี้ก็มีขนมด้วยนะคะทุกคนดูสิ
ขนมใครยังไม่ได้เมื่อวานนี้หยิบเลยนะคะ ของพี่ตีไมนอร์เวย์แจก100 กระปุก
โอ้โหยัง
ของใครนะคะ
พี่ตีไมนอร์เวย์
พี่ตีไมนอร์เวย์นะคะแจกขนม
100 กระปุก
100กระปุกนะคะโอ้โห
แล้วเราจะเอาอันนี้กระปุกหนึ่งไปกิน
วันนี้ต้นอ้อก็โชคดีนะเนี่ยได้1กระปุกเลยงั้นต้นอ้อขอ1กระปุกนะคะพี่นิวเองก็ใจดีนะทุกคน
เนี่ย
กำลังทำเมนูต้นอ้อสั่ง เฉาก๊วยนมสด ร้านกาแฟกกอกนะคะทุกคน เนี่ยนอกจากจะเป็นเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ยังมีกาแฟกกอกขายด้วยนะคะ แล้วก็มาดี้พีช แล้วก็ โอ้โหผลิตภัณฑ์มีมากนะคะ พี่นิวเองก็ขายมีปลาส้ม มีไส้กรอก มีกุนเชียง มีอะไรมากมายนะคะ ถ้าสนใจสินค้า
เอาหมีมาไว้นี่
นะคะ
ค่ะ
เอาหมีมาไว้นี่ไหม
มันอยู่ไหนพี่
นั่น
นี่ค่ะพี่นิว
โอ้เอามีโควต้าฟรีอยู่ค่ะวันนี้ของพี่ครัวสบายจากญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ ครัวสบายจากญี่ปุ่นโอ้โห
วันนี้มีแจกน้ำ100แก้วนะคะ
วันนี้แจกน้ำ100แก้วขนม
สบายค่ะ
ขนมอีกหนึ่งกระปุกนะคะ
พี่ เอามาให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูเอาไปซักเอา
โอ้ ขอบคุณพี่นิวมาก เดี๋ยววันหลังต้นอ้อมาอุดหนุนอีกนะ ถ้าวันไหน โอ้โห นี่นะคะ ทุกคนร้านน่านั่งมากเลยอะ่ะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะ อยู่ตรงข้ามกับองค์ปู่นะ บรรยากาศดีมากค่ะ อ๋อ พี่ๆยูทูบเบอร์ก็ มีที่ หลบร้อนดื่มกาแฟเย็นๆนะคะ <laughs>
เอาทำ
อันนี้ทุกคน
เข้าร้านเยอะๆเขาอยากจะมาเช็คอินไงคะพี่
ดูเมนู
มาทำไมตุ๊กตา
นี่เฉาก๊วยนมสดนะคะทุกคน น่าอร่อยมากเลย วันนี้ต้นอ้อก็โชคดีนะคะ พี่นิวบอกว่ามีออเดอร์ด้วย
มันมีขาเอามาพี่กันพี่ มันมีขาเดินไปได้จังได
เอา มันไปจังได
เพื่อนลุงพลมาสั่น
อ้าด อีหลีบอก
พี่หมี
พี่หมี
ขาบอกจังได
มันหายไปจากบ้านน้องบอก
เอา
บ้านน้องนิ้วบอก
ปกติมันจะอยู่ตรงโคมไฟนี้ค่ะตรงมุมตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ป๊าด
น่าจะพี่นิกหรือเปล่าบ่แน่ใจ
มีเพื่อนเล่น
นะจังไดเราไปนอนโคโลอยู่
แล้ววันนี้
น้องหมี
กันมาเอ้า
เมื่อคืนเจอ
ตุ๊กตา เอ็มพี่วีออสเพื่อถือข่าง
น้องหมีหาย น้องหมีหายนะคะทุกคน
มีหนูหาย
โอ้ยกลับมาแล้วบัดนี้
เองนะคะ
ปกติพี่นิวบอกว่าเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอันใดนะพี่วีออสไปเก็บมาแต่ตรงนู้น
น้องบ้านลุงพลใช่ไหม
เที่ยวกับนิกกี้
โอ้ย
นิกกี้ชอบกิ๊กหมี
เที่ยวกับนิกกี้
โอ้ยเป็นตาอยากหัว
มีตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหมีอยู่ตรงนี้เมื่อกี้
หน้าบ้านลุงพล
หมีหาย
มีหาย
หมีหาย
เมื่อคืนนี้ FC เขาบอกว่า มีตัวอะไรนอนเฝ้าหน้าบ้าน
เออ
หน้าบ้านลุงนะฮะตรงรั้วหน้าบ้าน
อืม
หน้าบ้านลุงพอดี FC
อืม
ข้างในหรือข้างนอก
ข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกเข้าบ้านไม่ได้เนาะพื้นหรือเปล่า
ตรงพื้นนะฮะ
อืม นี่บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน
ว่ามีตัวอะไรไปนอนอยู่หน้าบ้านลุงนะไปดูหน่อยมีอะไร
มุมนี้สวยจริง ๆนะคะ
ฝนตกไงเมื่อคืนเนี่ยไม่กล้าออกมา ตกแรงเมื่อคืนนี้ไม่กล้าออกมา
สงสัยนิกกี้มาชวนหมีไปเที่ยว
<laughs>
ไม่ใช่เห็นเป็นสาว
เออ
แล้วก็พาหมีไป
พาหมีไป
อืม
หมีเป็นสาวพาหมีไป
อืม
ผมเห็นวิ่งหาคนอยู่
นี่เป็นบรรยากาศ
แล้ว รับอะไรดีคะ
ร้านกาแฟกกอกนะคะ
นมเย็นหนึ่งกาแฟ
มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะทุกคน มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ
FC เหมา100 แก้วค่ะ ขอบคุณนะคะ FC จาก
ของพี่ครัวสบายนะคะพี่ครัวสบายจากญี่ปุ่น
100 แก้วครัวสบายจากญี่ปุ่น
จากญี่ปุ่นนะคะ
มีขนมปังกรอบกับคุกกี้
ค่ะ
ของพี่ตีไมนอร์เวย์อีก100 กระปุก
ของพี่ตีไมนอร์เวย์อีก100 กระปุก ขนมนะคะ ขนม
100
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากญี่ปุ่นก็100 แก้ว
เกิดอะไรขึ้นที่ร้านกาแฟกกอก
เนี่ย ตรงนี้เป็นจุดที่ถ่ายรูปนะคะ จุดที่ถ่ายรูปนะคะ พี่ปานฝากถือหน่อยดิเดี๋ยวต้น
มา
อ้ออยากไปยืนอยู่ตรงนั้นนะ
โอเคเดี๋ยวจะถ่ายนี่ก็ให้น้องต้นอ้อเซลฟี่นะคะ
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิป
โอ้ยเหมือนนางฟ้าเลย เหมือนนางฟ้าเลย มีปีกด้วย <laughs> นี่สวยนะคะ
เออจุดตรงนี้น่ะเนาะจุดตรงที่น่านั่ง่มาถ่ายรูปอ่ะ
เหมือนนางฟ้า ใช โอ้ขย่งขึ้นสูงๆป่ะนี่ขย่งขึ้นนั่นแหละ
เลย
บินเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะน้องอ้อนะคะ สวยจริง ๆนะคะ
โอ้ 15 นาฬิกาทุกคนดูดิเอาพี่ปานเอาไหม
เออเนาะ มีมงกุฎ ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
มีมงกุฎแบ้วแบ้วด้วย
เออนี่จุดถ่ายรูปนะคะ นกยูงอ่ะ นกยูงทำสวยอ่ะ
ไปเลย
เออ
มันไม่เข้ากับชุดนะปี
เอาถือให้น้องหน่อย
ลองดูนะคะว่า
เอาลองดูนกยูง
ถ้าสมมติว่าเราถ่ายนี่คือสวยเลยนะ
เอ อสวยจังเลย
นี่นะคะ
สวยมากนกยูง
ถ้าแบบใส่ชุดหวานๆมานี่คือแบบสวยมากเลยนะคะ
ใส่ชุดหวานๆเหมือนน้องอ้อนี่สวยเข้ากัน
ใช่เหมือนพี่อ้อ นี่เป็นจุดที่แบบเอาไว้ถ่ายรูป
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมให้ต้นอ้อนะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนร้านกาแฟกกอกได้นะจ๊ะ
ก็จะมีปีกขึ้น